โอเค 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 เอาคืน
แบ่งน้องหน่อย นี่ไงของหนูอยู่นี่ลูก นี่ของหนูอยู่นี่ไหน
ไอ้ว่าไม่รัก
ฮะ พูดว่าอะไร
เราก็จะออกไป เพราะว่าเดี๋ยวเราพี่สอนเราว่าจะออกไปยังไง
อืม
เราต้องทำแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ เราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดดีหรอ
ใช่แล้วครับ
แต่จะมันเท่กว่า มันเป็นชุดนกแขกแต่น้องห้ามจับอย่ามาเท่ ยายยาย เอา พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
พี่จะเอาอะไร
น้องเรียนแบบเลย จะเดินทางไปไหนกันทุกคน
ดูสิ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  ดูสิ
No ไม่เอาเลย หอมพ่อแล้วพ่อไปเปิดเสียงให้
อยากดูสิเลย
เออก็หอมพ่อ
หอมพ่อสิเร็ว
อยากดูสิเลยอยากดูสิเลย
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยแล้วเร็ว
โถย
อะไรนะ
เขาบอกว่าเขาเห็นโถยของเขาแล้ว
ให้น้องได้ไหมล่ะ
มันเป็นโถยของเขา ยาย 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 เอาคืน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 
แบ่งน้องหน่อย นี่ไงของหนูอยู่นี่ลูก นี่ของหนูอยู่นี่ คืนไปคืนสีฟ้าไปของหนูสีชมพู
ของเราพี่สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า เนี่ยเอาไปให้ไอวาแล้ว ไอวาคนดี
จะไปไหน
ไอวาไม่รัก
ฮะ พูดว่าอะไร พี่ชาย
น้องพี่พูดว่า
อยู่ว่า ไอวาน่ารักกว่าอัญญา เขาแย่ง ตุ๊กตากันอยู่เมื่อกี้
แต่นี่มันตุ๊กตาของอัญญานะ
เจน้องเขาจะแย่งของน้องพี่
อัญญาเขาจะแย่ง พี่กระต่าย
มันใกล้จะขาดแล้ว
อัญญาคืนพี่ลูก
อุ้ย
อัญญา พี่ดูซุปเปอร์ นี่
พี่ธีร์น้องพีร์เอามาคืนลูก
เฉยพี่ธีบอกว่าพี่ธีอยู่แล้ว
พี่ธีร์น้องพีหยิบมาให้ลูก อัญญาเราไม่เอาสิมานี่
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหรอ จะไปไหนลูก พี่จะต้องช่วยจับน้องแล้วแหละ
เราก็ต้องออกไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่สอนเราว่าจะออกไปยังไง
อืม
เราต้องทำแบบนี้เราต้องทำแบบนี้
อืม
โอเคไหมเรา
ช่วยน้องได้ไหมอ่ะ ช่วยน้องได้ไหมครับ
หนึ่ง เราต้องทำแบบนี้ก่อน First เราต้องเอาขาลง
มันจะสูงไปมั้งน้อง อ่ะมาจับมือพ่อ นี่ ช่วยน้องเห็นไหม
เราเข้าไปตรงนั้น เราเข้าไปตรงนั้น เขาบอกว่าพ่อตามน้องทำไม
พ่อต้องมาคอยไม่ให้น้องตกบันไดยังไงไปทางนู้นลูก
ไปทางนี้กัน
ไปทางนู้นไปทางนู้นกันไปทางนู้น
ว่าอันนี้ชุดพี่เหรอคะ
ใช่แล้วครับ
เราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดดีเหรอ
ใช่แล้วครับ
แต่จะไม่เท่กว่า มันเป็นชุดน้องแขกแต่น้องห้าเจ้าจะไม่เท่ ยายยายให้มันอะไรไป มันเป็นชุดน้องพี่ กระดุมด้วย สวัสดีค่ะ รัสตี้เรกาบาร์บี้สอนการให้พิธีกับน้องพี่เหรอ
อืม
บาร์บี้
คะ
เอาบาร์บี้ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
พี่จะเอาอะไร
น้องเรียนแบบเลยเห็นไหม
เราจะทำดีๆได้ไหม
Rock and roll rock and roll rock and roll นี่
เราเข้าไป Rock and roll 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 เราเล่นแบบนี้จะไปขวดพลาสติก
ลองให้น้องเล่นดูสิอ่ะ
ดอน
ไอวาดูนี่
อายจะเดินทางไปไหนกันทุกคน โอ
ดูสิดูสิ
้ โอ
ดูสิดูสิ
้
ดูสิ
no ไม่เอาเลย
อยากดูสิ
โอเคโอเคงั้นหอมพ่อหอมพ่อหน่อย หอมพ่อทิ้งเดี๋ยวพ่อให้ดูสิเลยไปดูสิเลย
อยากดูสิไม่อยากดูสิ
ไอ้พ่อพูดว่า no no
เลย
ก็วิธีดูสิเวลาพูดโนแล้วมันเป็นอย่างนี้
ใช่เวลาพูดโนไม่น่ารักเห็นไหม
มันน่าเบื่อ
หอมพ่อหน่อย หอมพ่อแล้วพ่อไปเปิดเสียงให้
อยากดูสิเลย
เออก็หอมพ่อสิ
หอมพ่อสิเร็ว
อยากดูสิเลยอยากดูสิเลย
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะพี่ที
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยแล้วเร็ว
มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แค่หอมพ่อแค่นี้เอง
หอมพ่อนิดเดียวเอง เร็ว
เรื่องว่าน้องพี่อยากดูอะไรนะ
ใช่ให้น้องพีหอมแล้วกันแล้วเดี๋ยวให้
เออ
น้องพีหอมแล้วให้น้องพีดู ให้น้องพีเลือกว่าจะดูอะไร ได้ไหมถ้างั้น
ไม่
ไม่โอเคงั้นพี่ธีหอมพ่อไหมล่ะ โอเคโอ้
ไม่ได้เลย
น้องพีพูดหอมไม่ได้ ไม่ได้เลย มันตัวเยอะไปเข้าไปเดี๋ยวพ่อเปิดให้
พี่ทีไปถามน้องด้วยว่าน้องอยากดูอะไร
ไปถามสิว่าน้องอยากดูอะไรถามน้องพีก่อนสิ
อยากดูสิซูเปอร์สตาร์
โอเคดูนะ เดินทางอัญญาไปกับพ่อไหม ไปไหมคะ เธออาบน้ำอัญญาก่อนแล้วกันเนาะ
อย่าเพิ่งทิ้งไว้อย่างนี้เรายังไม่ได้เตรียมน้ำเลย